สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมพามาดูตู้เชื่อมราคาถูกราคาหลักร้อยนะ ตัวนี้ซื้อมาแค่ตัวหนึ่งก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พอดีเป็นช่วงจัดโปร สิบสอง สิบสอง ของทาง Shopee นะครับ ร้านนี้เขาแบบลดเยอะมากนะครับ เหลือตัวหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเลยจัดมาแพ็คคู่เลย เพราะว่า สอง ตัวเนี่ยราคาก็ไม่ถึง พันสองร้อย นะครับ แต่ว่าราคาตอนนี้คือมันปรับไปตามปกติแล้วนะครับ ตัวพันกว่าบาทเนี่ยครับ ตามที่ผมขึ้นให้ดูณตอนนี้ ที่เอามาให้ดูในวันนี้เนี่ยก็คือเผื่อว่าในอนาคตเขาอาจจะลดราคาอีกก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้นะ อ่ะก็เลยอยากจะเอามาให้ชมกันนะครับว่าตู้เชื่อมราคาถูกขนาดนี้นะครับ การใช้งานจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยตัวนี้เลยครับ ยี่ห้อ Cshide ในอ่านว่า Cshide นะ เอ็ม เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ ก็จะเป็นตู้เชื่อม ไอ จี บี ที อันนี้ก็สเปคข้างกล่องนะ มี Hot Start Arc Force แล้วก็ Anti Sticking มี วี อาร์ ดี ด้วยนะครับ อันนี้ภายในกล่องก็จะมีเป็นสายเชื่อมมาให้นะครับ สองเส้นสายดินสายเชื่อมนะครับ ความยาวของสายเชื่อมนะครับ ไอสายดินน่าจะประมาณสักเมตรถึงเมตรยี่สิบนะครับ ส่วนตัวสายเชื่อมนี่น่าจะเมตรห้าสิบนะ ส่วนข้อต่อสายเชื่อมจะเป็นแบบยูโรนะครับ ไม่ใช่เป็นแบบเกลียวในเนาะ อ่ะโอเค อันนี้สายเชื่อมนะครับ อ่ามาดูตัวตู้เชื่อมด้านในนะครับ นี่ตัวเล็กๆกระทัดรัด ข้างในก็จะมีเป็นสายสำหรับสะพายนะครับ มาให้เส้นหนึ่ง แล้วก็ มีเป็น คู่มือนะครับ instruction manual โอเค มีเท่านี้นะครับ กระจกกันแสงเวลาเราเชื่อมไม่มีมาให้นะครับ ตัวจะไม่ใหญ่มากนะครับ นี่ถ้าเทียบกับฝ่ามือ ในส่วนปุ่มด้านหน้าเนี่ยก็จะมีมาให้แค่ปุ่มเดียว ก็ปรับง่ายดีครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก มีไฟแสดงสถานะมาให้นะครับ ในส่วนข้อต่อของสายเชื่อมก็จะเป็นแบบยูโรนะครับ นี่ครับลักษณะ ในส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีเป็นพัดลมระบายอากาศ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีแผ่นเพลทแสดงสเปคของตัวเครื่องนะครับ ถ้าปรับที่ สองร้อย แอมป์ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือตามที่เขาว่ามานะครับ ส่วนไฟจะออกจริงเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงผมมาวัดให้ดูอีกทีนึงครับ ตอนที่ใช้งานว่าตู้เชื่อมเนี่ย เวลาเราปรับสุดๆนะครับ แอมป์ที่ออกมาเนี่ยจะมากแค่ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมา test การใช้งานให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ลวดเชื่อมสองขนาดนะครับ เป็น เอ่อ สองจุดหก แล้วก็ สามจุดสอง มิลนะครับ โดยที่ สองจุดหก เนี่ยผมจะใช้ตอนที่ปรับ volume ไปครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วน สามจุดสอง จะเอาไว้ใช้ตอนที่ปรับ volume สูงสุดนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ volume มาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะใช้ clamp meter ตัวนี้นะครับทำการ วัดแอมป์นะครับที่ออกมาจากตู้เครื่อง ปรับมาที่ หกร้อย แอมป์ แล้วก็ปรับให้มันเป็น ดี ซี นะครับ ตอนนี้เป็น ดี ซี แล้วนะครับ เปิดเครื่องเลย ก็จะใช้เป็นลวดเชื่อมขนาด สองจุดหก มิลก่อนนะครับ เอามาดูแนวเชื่อมกันสักหน่อยนะครับ สองเส้นนี้จะเป็นลวด สองจุดหก มิลนะครับ สองเส้นนี้จะเป็น สามจุดสอง เส้นนี้ผมปรับ volume ไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับปรับ volume เต็มที่เลยก็คือสูงสุดนะครับ ส่วน สามจุดสอง เนี่ยปรับสูงสุดทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวที่ปรับครึ่งหนึ่งก่อนนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น สองจุดหก นะครับ ปรับ volume ครึ่งหนึ่ง การละลายของลวดเชื่อมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ แต่ถ้าปรับสูงสุดนี่แบบโอ้ละลายได้ดีมากนะครับ มาดูลวด สามจุดสอง มิลกันบ้างนะฝั่งนี้นะครับ ก็ปรับสูงสุดทั้งคู่เลย การละลายลวดเชื่อมก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ ขนาด สามจุดสอง มิลเนี่ยนะ ดังนั้นแล้วนะครับสำหรับลวดเชื่อมที่ใช้กับเครื่องตัวนี้นะครับ สามจุดสอง ก็ใช้ได้ แต่ถ้าจะให้เหมาะเนี่ย ผมว่าประมาณสัก สองจุดหก เนี่ยกำลังดี เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเร่งเครื่องเยอะมากเกินไป ประมาณสัก สามส่วนสี่ ก็โอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะได้เชื่อมต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะครับ และเท่าที่ดูไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าหากว่าเราปรับ เอ่อ วอลลุ่มนะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ แอมป์ขึ้นไปประมาณสัก เจ็ดสิบห้า แอมป์นะครับ โดยประมาณนะ แต่ถ้าเราปรับสูงสุดเนี่ย เท่าที่ผมไปดูแล้วก็ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม แอมป์เลยทีเดียว ดังนั้นแล้วตู้เชื่อมตัวนี้นะครับแอมป์สูงสุดที่ออกมาเต็มที่ก็อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสาม แอมป์นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสาม นี่แหละ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ในราคางบประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากให้ผมแกะตู้เชื่อมตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ถ้าว่ามีคนอยากดูเยอะๆ เดี๋ยวไงผมมาแกะให้ดูอีกทีนึงนะครับ ว่าข้างในตู้เชื่อมตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็เอามารีวิวให้ชมกันนะครับสำหรับตู้เชื่อมราคาถูกตัวนี้ Cshide นะครับ MMA สองร้อย แต่ว่าเวลามาใช้งานจริงๆก็เต็มที่นะครับ กระแสสูงสุดออกมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง แอมป์สามารถใช้งานได้อยู่นะครับ งานซ่อมแซมภายในบ้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยสบายมากนะครับ ส่วนราคาตอนที่ผมซื้อเนี่ย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ถือว่าคุ้มค่ามาก แต่ณตอนนี้ราคามันขึ้นไปเท่าเดิมแล้วก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท ถ้าเทียบกับตัวอื่นก็ยังถือว่าราคาสูงอยู่ เพราะเราสามารถหาตัวที่ราคาถูกกว่านี้ก็ยังมีนะครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณ แปดเก้าร้อย นะครับ มีให้เห็นอยู่ไม่เกินพันประมาณเนี้ย แต่ถ้าหากว่ามันลดขนาดนี้ก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ยังไงผมว่ามันก็น่าสอยอยู่นะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะใส่เป็นลิงก์ไว้ให้ด้วยละกันนะครับสำหรับ ตู้เชื่อมของร้านนี้นะครับ เผื่อว่าในอนาคตร้านเขาลดอีกนะครับ เราก็ลองแวะเข้าไปดูเผื่อเขาจะลดนะครับ ถ้าหากว่าได้ราคานี้ผมว่าสอยได้เลยนะครับ เพราะว่าราคาก็ถือว่าดีมากทีเดียว ส่วนในเรื่องความทนไม่ทนนี้เดี๋ยวคงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อีกทีหนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ลองแวะเข้าไปดูบ่อยๆนะครับ ช่วงที่เขามีจัดโปรโมชั่นนะครับ อย่างเช่น Shopee สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง หรือว่าวันที่เป็นวันคู่ต่างๆนะครับ แปด แปด เก้า เก้า สิบ สิบ อะไรเนี่ยลองเข้าไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีเครื่องมืออะไรดีๆที่มันน่าสนใจ ผมจะมารีวิวให้ชมกันใหม่นะครับ ถ้าหากว่าชอบถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจากช่องจะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ